รถหวอเนี่ยครับที่แบบ
ไปรับคนไข้
พา พาคนไข้เนี่ยไปส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าขับไประหว่างทางไอ้ที่พีคคือแวะซื้อกล้วยทอด
เออ แวะซื้อกล้วยทอด
เฮ้ยจริงดิก็ช็อกวงการบันเทิงเหมือนกันนะคะสำหรับคู่รักคู่นี้นะ
อืม
คุณน้ำหวานซาซ่ากับคุณ
อืมโอ้ยแต่ปีนี้
อืม
กวางเอบี Normal ปิดฉากรักและเหลือแค่สถานะเพื่อนนะคะ
เลิกหลายคู่แล้วนะ ยังไง อืม
เวลามีรถพยาบาลขับผ่านพี่พี่
นะครับ ambulance
อ่ะพี่เพชรจ้าหลบให้ไหม
หลบสิหลบ
ลบสิ
หลบไหม
โหทั้งเสียง
ลบ
เราก็หลบเนาะ
หวอเหวอวีวอวีวอวี
อืม
อ่า
วออ่ารถหวอเนี่ยครับที่แบบ
ไปรับคนไข้
พา พาคนไข้เนี่ยไปส่งโรงพยาบาลที่จะ
มีคนไข้อยู่ในรถไหม
มีจะตายอยู่แล้ว
นี่ไปรับ เนี่ยแหละรถพยาบาล
ผู้ป่วยคือคุณพ่อ
เออแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
อ่าคุณพ่อ
อ่า
อ่าแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยหน่วยปฐมพยาบาลเนี่ยเขาก็ถามแล้วนะว่าเนี่ยคุณแบบอาการเนี่ยถ้าเกิดให้คะแนนเนี่ยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยตอนเนี้ยเหลืออยู่เท่าไหร่
ใช่ ก็ไปรับ อืม อืม อืม
พ่อคนผู้ชายคนนี้บอกเหลือแปด
โอ
เหลื้อแปดคะแนน
อืม
เออเขาก็รู้สึกว่าตัวเองอาการหนักมากปรากฏว่าขับไประหว่างทางพระเจ้าช่วยกล้วยทอดไอ้ที่พีคคือแวะซื้อกล้วยทอด
เออ แวะซื้อกล้วยทอด
เฮ้ยจริงดิ
ตาได้ อันนั้นตัดไปเลยพี่แวะดูต้นไม้หน้าปากทาง
โอ้
อันนั้นเขาเขาไม่เข้าใจอยู่แล้วพี่
อืม
แล้วพี่ไปแวะเอาไว้ทอดอันนี้หนูยังไม่เข้าใจใหญ่เลยค่ะ
ว้าย
มันใช้เวลาเอาง่ายๆเลยดีกว่า เวลาและผู้ป่วยพี่จะต้องพาผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลพี่ไม่มีสิทธิ์แวะที่ไหนทั้งนั้น
อืม
ไม่ควรจอด
เขาโทรมาสั่งไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว
อ่า
อ่า
เออแล้วยังไงรถมันก็แบบติดติดอยู่ก็ชะลอชะลอก็เลยเอากล้วยทอดไปส่ง
ค่ะ
อืม
ส่วนหลานชายอยู่ในรถบอกว่าไม่ใช่
อ้าว
เขาส่งกล้วยทอดทั้งข้างหน้ารถและหลังรถ
อ่า
ผมก็ยังงงอยู่
สมมุติมารับพี่พศอ่ะอ่ะโกรธไหมเธอ
อืม
สมมุติว่าพี่พศ
แวะซื้อกล้วยทอด
โกรธ
กำลังกำลังหายใจไม่ออกพี่พศกำลังพังงาบ
อ่ะ
โกรธ
พังงาบแล้วพี่มองไปคนขับ
ถอดออกไหมถอดออกมาบอกขอกินชิ้นหนึ่ง
คนขับกำลังสั่งกล้วยทอดอยู่อย่างนี้เป็นพี่พี่ทำไง
ถอดออกแล้วลุกขึ้นมาเลย เอาเขากล้วยทอดถุงหนึ่ง
กูขอถุงนึงอย่าง
กินด้วย
กูขอกินด้วย
เงี้ย เออ
ก็ช็อกวงการบันเทิงเหมือนกันนะคะสำหรับคู่รักคู่นี้นะคุณน้ำหวานซาซ่ากับคุณ
อืม อืมโอ้ยแต่ปีนี้
อืม
กวางเอบี Normal
เลิกหลายคู่แล้วนะ วางกับน้ำหวานเขาเลิกกันยังไง
เขาปิดฉากรักและเหลือแค่สถานะเพื่อนนะคะก็ต้องบอกเลยว่าเราก็เสียดายนะสำหรับคู่รักเสียงดีนะคะคุณกวาง
อืม อืม
เอ บี Normal แล้วก็คุณน้ำหวานซาซ่านะ
เขาแต่งงานไหม
แต่งครับ
แต่งงาน
แต่งเออเป็นสามี
แต่งแล้วครับ
แต่งหลังจากใช้ชีวิตคู่เป็นสามีภรรยามาได้เนี่ยสามปีนะล่าสุดนะคุณน้ำหวานก็ยังโพสต์รูปดำน้ำพร้อมข้อความว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาทางทุกช่องทางให้กับหวานแล้วก็พี่กวางนะคะหวานได้อ่านแล้วก็ได้รับทุกอันค่ะขอโทษที่ยังไม่ได้ตอบแล้วก็ยังไม่สะดวกรับสายนะคะกำลังใจจากทุกคนมีค่ามากๆสำหรับหวานค่ะขอบพระคุณจากใจค่ะ
ภรรยากัน อืม อืม อ่าก็มี
ก็เป็นเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่